รู้เลยใครเปิดคำใบ้เมียนักร้องดังขาแดนแอบแซบคนสวนงานนี้คอมเมนต์สนั่น ทำเอาใครหลายคนหูผึ่งและตอมเผือกทำงานหนักอีกแล้วหลังจากสำนักข่าวดังอย่างทีวีพูลออนไลน์ ได้มีการออกมาเผยถึงเรื่องราวของเมียนักร้องหนุ่มชื่อดังขาแดนซ์ไปแอบแซบกับคนสวนโดยเนื้อหาได้มีการเขียนระบุรายยาวว่าข่าวด่วนรวมตัวด่วนค่ะลูกซ่องของเดียนทั้งหลาย ว้าวซ่ามากเลิศค่ะ ครอบครัวนักร้องขาแดนชื่อดังที่อบอุ่นจนใครๆก็อิจฉาไปไหนไปกันมีลูกเป็นพรวนหัวปีท้ายปีจับได้เมียเล่นชู้เล่นเสียวกับคนสวนจนเคยชินตาสมากเออเอาสิใครไม่เลิศแต่ฉันเลิศค่ะล่าสุดเอาอีกแล้วอักษรย่ออีกแล้วค่ะแต่คราวนี้เป็นนักร้องขาแดนยุค ฮึบเกือบหลุดตายตายเอาเป็นว่านักร้องขาแดนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งเสียงเทคนิคการร้องเสื้อผ้ารวมไปถึงการจับ ฮึบเกือบหลุดอีกแล้วล่ะเฮ้อเอาเป็นว่านักร้องเขาร้องเพลงกับอะไรอะคะ คือเฮียจับได้ว่าเมียเฮียเล่นเสียวจะใช้คำว่าแอบได้หรือเปล่าล่ะ ก็เล่นเอากันในสวนหลังบ้านหน้าเครื่องซักผ้าหน้าห้องพระฮะหน้าห้องพระหรือมุมต่างๆภายในบ้านห้องน้ำกับบนรถของเดียนนี่ดูเบาไปเลยว้ายเดียนโป๊อีกละหลอกๆค่ะเดียนยังสิงอยู่สิงอยู่เท่ากับนั่นแหละค่ะอุ๊ยไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้เดียนถึงรู้ก็เพราะว่านักร้องขาแดนคนนี้เล่าให้เดียนฟังเองกับปากในวันที่เราไปทะเลและดื่มกันนิดหน่อยวันนั้นมีงานแถวทะเลพอดีค่ะลูกๆและที่สำคัญนักร้องขาแดนคนนี้คิดด้วยว่าลูกๆที่ตนเลี้ยงมาตั้งแต่ทีนเท่าฝาหอยไม่ใช่ลูกฮีแต่เป็นลูกคนสวนตอนนางเล่าลูกๆรู้ไหมเดียนแบบฮะมาฮีพี่จับได้ว่าเอากับคนสวน คอมเมนต์เผยคำใบ้เดียนฮะพี่จริงเหรอพี่จับได้และไม่ได้เพิ่งมีนะพวกมันเอากันนานแล้วพี่จับได้ไงอ่ะจริงเหรอพี่พี่พี่ดูรักกันมากนะพี่วันนั้นพี่ดูสดๆเลยที่กล้องวงจรปิดสวนหลังบ้านพี่ยังบันทึกคลิปไว้อยู่เลยถ้าน้องไม่เชื่อเอาไปดูไหมเดียนตกใจมีคลิปด้วยเหรอพี่แรงอ่ะ พี่ถามพวกมันว่านานยังมันบอกว่านานแล้วพี่แม่งโมโหจัดและที่สำคัญตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าลูกๆใช่ลูกพี่หรือเปล่าพี่ขนาดนี้เลยเหรอพี่พี่เนี่ยนะ ตอนนี้พี่จะไปตรวจ ดี เอ็น เอ ลูกถ้าไม่ใช่ลูกพี่พี่ก็จะยอมรับพี่รักพี่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆพอดูเรื่องนี้เดียนช็อกมากค่ะ ลูกๆดี ที่เรื่องนี้ยังไม่รู้นอกจากเดียนกับพี่เขา งานนี้มีเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์พร้อมโยงบอกถึงอักษรย่อที่ถูกพูดถึงในประเด็นดังกล่าวเป็นจำนวนมากอีกด้วยล่ะค่ะ